กินมาเมื่อสามวันก่อน คนขายเกาตูดแล้วไม่ล้างมือด้วย ฉันไม่เข้าใจ แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมากมาย ทำไมพวกคุณไม่ไปหาโซยกันล่ะ
เจ้าคิดว่ามันน่าขำมากเลยใช่ ถูกต้อง ฉันมีสุกี้หมูผัดขี้เมาอยากกินไหมราดหน้ามีกรอบ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ผัดซีอิ๊วหรือจะผัดมาม่าก็ได้นะทนายก็รู้ว่านาตาชาไม่กินอาหารจำพวกเส้น
นายชอบ เฮ้ย
โทษที อันนี้ขำจริง ทำไมนายไม่ชอบกินลาบได้ไง อาหารอีสานแท้ๆ
ก็ล่าสุดที่เขากินไปเขาขี้แตกไม่เป็นท่าเลย
จริงเหรอ ยอมแพ้แล้วเหรอ มันอาจจะอาหารเป็นพิษก็ได้ หรือว่าใครแอบใส่ยาถ่าย
นี่นายกำลังจะกล่าวหาว่าฉันใส่ยาถ่ายเหรอ
นายเปิดร้านขายยาถ่าย วันไหนฉันขี้ไม่ออก ฉันก็ยังให้นายมาสวนตูดให้อยู่เลย
สรุปเรื่องได้ยังว่าจะกินร้านไหน
เพราะถ้าตกลงนาน อเวนเจอร์สไม่ควร late เวลากินอาหาร
ใช่ไม่ควรเลย
ผัดวุ้นเส้นเหรอ
นาตาชาไม่กินเส้น
ปลากระป๋องไหม